แกน x แกน
อ่ะ
y เป็นศูนย์
ข้อข้อที่สิบห้านะครับพี่จิวใช้อย่างนี้ลงเขาบอกว่าจุดที่แกนเอ่อจุดที่แกน y นะเขาบอกตัดแกน x คำว่าตัดแกน x แปลว่าอะไรเป็นศูนย์
y
y เท่ากับศูนย์ตัด choice ทันทีเลยเลอะเทอะไอ้ choice หนึ่งอะ choice หนึ่งนี่ไม่ควรตะกาอย่างยิ่งเลยนะโอเคครับเพราะฉะนั้นกลับมาแทนค่าครับก็ได้เป็นแล้วนะเศษหนึ่งส่วนสอง สี่ถูกไหม
ครับ
แป๊บนึงนะเปิดวงเล็บสี่กำลังสอง x บวกหนึ่งปะลบสิบหกปะสิ่งที่พี่จะได้ออกมาลบอยู่ย้ายข้างกลายเป็นบวกปะ
บวก
ถ้าก้อนนี้ทั้งก้อนเนาะต่อไปแล้วไงต่อหารอยู่ย้ายข้างกลายเป็นคูณปะ
คูณสามสอง
ได้สามสิบสองตรงนี้ได้เป็นสี่ สองกำลัง x บวกหนึ่งอุ้ยง่ายเลยค่อยๆทอนก่อนสมบัติแยกยกกำลังให้ท่องไปแล้วให้ท่องไปแล้วโอเคครับ
สองกำลังห้า
คือสองกำลังห้าเท่ากับสองกำลังสองป่ะ
อืม
สี่พี่แปลงก่อนแปลงข้างในก่อนนะสองกำลังสองแล้วใส่วงเล็บเข้าไปก่อนมาจากสอง x บวกหนึ่งได้เราเอาสองกระจายเข้าไปเพราะฉะนั้นพี่จิวได้เป็นเป็นเท่าไหร่นะสองกำลังห้าเท่ากับเลยนะสองกำลัง
ห้า สองกำลังสี่ x บวกสอง
x สองโอเคครับตัดได้ปะ
ได้ทันเท่า
ตัดเพราะฉะนั้นพี่จะได้เป็นห้าเท่ากับเลยนะสี่
ห้าเท่ากับ
x บวกสอง
สี่ x บวกสอง
ได้เป็นย้ายไปกลายเป็น
ลบ
แป๊บนึงนะสามเท่ากับ สี่ x ป่ะ x เดียวได้สามส่วนสี่ป่ะ
ครับ
จบตอบข้อสี่ครับ
สี่
อือฮึตอบข้อสี่ครับอันนี้คือคำตอบ